ถ้าพูดถึงพัทยาหลายคนอาจนึกว่าเป็นเพียงเมืองท่องเที่ยวระดับโลก แต่จริง ๆ แล้ววันนี้พัทยาก้าวขึ้นมาเป็นเมืองแห่งการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ที่น่าจับตามอง
ที่สุด
แห่งหนึ่งของไทยด้วยค่ะยอดโอนอสังหาล่าสุดแซงกรุงเทพไปแล้วด้วยแรงหนุนจากทั้งการท่องเที่ยวและการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ
ยอด
อี อี ซี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพียงปีเดียวจังหวัดชลบุรีและเมืองพัทยามีนักท่องเที่ยวมากถึง ยี่สิบสี่ ล้านคน และในปี สองห้าหกแปด ค่ะ สี่ เดือนแรกตัวเลขก็พุ่งเกิน สี่ ล้านคนแล้วทั้งมาเที่ยวมาพักอาศัย และบางคนถึงขั้นย้ายมาอยู่ถาวรหรือเกษียณที่นี่เลยค่ะ เพราะค่าครองชีพที่สมเหตุสมผล สิ่งอำนวยความสะดวกครบ และยังมีโอกาสเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่กรุงเทพอสังหาส่วนใหญ่ราคาค่อนข้างสูงค่ะ ค่าเช่าและยิวอาจจะไม่ได้สูงมาก โดยเฉพาะคอนโดใจกลางเมือง พัทยากลับมีช่องว่างการเติบโต เพราะเป็นทั้งเมืองท่องเที่ยวและศูนย์กลางเศรษฐกิจใหม่ทำให้ยังเป็นตลาดที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดี และถ้าให้แนะนำโครงการที่ตอบโจทย์ทั้งการอยู่อาศัยและการลงทุน Arcadia Millennium Tower คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ
โครงการเป็นคอนโดมิเนียมสูง สี่สิบเจ็ด ชั้นใจกลางพัทยา
ออกแบบมาหรูหราวิวรอบด้าน สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเห็นทั้งทะเลพัทยาและเกาะล้าน
มอง
สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ไม่ว่าจะเป็น Sky Pool Infinity Pool Fitness Steam Sauna และยังมี Tiki Cafe Bakery ที่ตอนกลางวันจะเปิดเป็นร้านอาหาร และตอนกลางคืนเปิดเป็นบาร์ด้วยค่ะ พร้อมเข้าอยู่ทันทีมีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่ง ห้องนอน สอง ห้องนอน ไปจนถึงเพนท์เฮาส์กับราคาเริ่มต้นที่น่าสนใจมากเพียง สองจุดแปดเก้าหก ล้านบาทเท่านั้น
เป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมหรูใจกลางพัทยา โดยไม่ต้องวางเงินดาวน์ การันตีผลตอบแทน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สำหรับ สาม ปี ผ่อนชำระง่ายผ่านสินเชื่อธนาคารสิทธิพิเศษเหนือระดับ
สิทธิ
ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์เครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมครบชุดเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์หรูพร้อมของตกแต่งครบครัน ห้องพร้อมอยู่ พร้อมปล่อยเช่าสร้างรายได้ได้ทันที
นี่จึงเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน ที่อยากเริ่มต้นหรือขยายพอร์ตการลงทุนมาที่พัทยาค่ะ ไม่อยากให้เสียเวลาอยากให้มาเห็นของจริงกับตาว่าโครงการสวยและต่างชาติอยู่ที่นี่เยอะจริง ๆ ค่ะ